ศูนย์บริการวีซ่าจีนประจำเชียงใหม่จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาที่ประสงค์จะยื่นขอวีซ่าเพื่อเดินทางไปยังประเทศจีน ฮ่องกง มาเก๊า และผู้ที่ประสงค์จะยื่นขอหนังสือรับรองเอกสารจากสถานกงสุลจีน จะต้องไปยื่นเอกสารที่ศูนย์บริการวีซ่าจีนประจำเชียงใหม่ ซึ่งจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 ทั้งนี้ ศูนย์บริการวีซ่าจีนประจำเชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่โครงการกรีนพลัส ม.3 ตำบลหนองป่าครั่ง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยเปิดทำการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์และวันหยุดชดเชย ส่วนเวลายื่นคำร้องและชำระค่าธรรมเนียม จะเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา เวลารับเอกสารตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา และสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.visaforchina.org แต่สำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางราชการ หนังสือเดินทางทูต หรือผู้ที่ประสงค์ยื่นขอวีซ่าทางการทูต วีซ่าอัธยาศัยไมตรี วีซ่าราชการ ให้มายื่นคำร้องยังสถานกงสุลจีนประจำเชียงใหม่โดยตรง ธัญรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน